ถืก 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 โอ้ ไปหอดใส่ลงไป ครับพี่น้อง มาเข้าเบิ่งเถียงน้อยนี่นะครับ อยู่ริมเนี่ย จอบเบิ่งปลานี่ครับ มันก็มีปลากุดอยู่นะครับผม กับปลาชะโดน่าจะขึ้นมาจิบแถวริมผักนี่นะครับ เดี๋ยวมาลุ้นเบิ่งนะครับพี่น้อง ว่าสิมีปะ พ่อลูกสองพาออกหมายยิงปลาไก่นะครับผม กับปลาชะโดนะครับ พ้ออันใดยิงอันนั้นพี่น้องนะครับ เดี๋ยวมาลุยกันเลยครับ โอ้โห บ่โดนบ่ เฮ้ย โดน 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 โดนนี่ โดนนี่ โอ้ บ่โดน โอ้โห ว่าตัวบักใหญ่ โดนอยู่พี่น้อง <laughs> ว่ามันบ่โดนนะครับ นี่ครับ ได้แต่เกล็ด คือบ่เข้าว่ะ นี่นะครับ ได้แต่เกล็ดปลาค่อนะครับ เป็นไปได้จังใดวะ โดลง โดลง อย่าว่า โอ้ ถืก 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 โอ้ ไปหอดใส่ลงไป โอ้ แฮง แฮง ดูร่องนะครับ ทางใดบู๊พี่น้อง พูดนะ ปล่อยซะก่อนครับ บ่ค่อยอยากคุม พ่อลูกสองบ่ค่อยอยากคุมมันนะครับ คลิปก็สิยาวจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ บ่รู้ว่าปลาไปทางไหน ยังสำบ่บุ ปลาลงเลิก บ่กล้าเล่นแฮงนะพี่น้อง ปลาเมื่อยกันนะครับ ติดหางบ่ เอาไม้แผ่นนี้ออกก่อน โอ้โห นี่นะครับ โอ้ ใส่ประมาณ 2 กิโลนะครับผม ชะโดล่องนะครับ โอ้ สวดเที่ยวขึ้นได้พี่น้อง โอ้ ปลาหันหัวเข้ามานะครับ หันหัวเข้ามาแบบนี้นะครับผม พ่อลูกสองเผื่อพี้เลยพี่น้อง พี้แผลถืกนะครับผม แสดงว่าเผื่อหลายเติบนะครับ น้ำใสนะครับผม สุดยอดครับ แต้มแรกพี่น้อง โอ้ วานจะบ่ได้นะครับผม เวลาก็บ่ายโมงแล้วนะครับผม บ่ายโมงสิครึ่งแล้วนะครับ แต่ยังดีนะครับ ได้แต้มแรกพี่น้อง เดี๋ยวติดตามชมกันต่อนะครับผม เทื่อได้อีกจักโตนะครับผม ยิงปลาช่อนก็บ่ ยิงปลาช่อนบ่เข้า พ่อลูกสองก็งงคือกัน บ่เข้าได้จั่งใดนะครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อนะครับผม ไปเลยครับพี่น้องนะครับ เมื่อกี้ได้ยินเสียงอิหยังบ่ครับพี่น้อง พึบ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 อยู่ เห็น โอ้ย นกครับพี่น้อง นกกระปูดติดกับนะครับ ดิ้นดึบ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 อยู่ โอ้ ติดตะดนเลยเด้อพี่น้อง ติดขานะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวสิปล่อยมันนะครับผม ขาจนหัก นี่นะครับ นกกระปูดนะครับ ขาติดกับเหล็กนายพรานนะครับ เดี๋ยวสิปล่อยนะครับ แต่ว่ากับเหล็กก็สิเอาไว้นี่นะครับ ให้เพิ่นนะครับ ติดได้ยังไงวะพี่น้องนะครับ เดี๋ยวปลดก่อนนะครับ ปลดออกก่อน ปล่อยไปเลย อย่ามาติดอีกเด้อบัด นั่น ไปแล้ว เดี๋ยวหายิงปลาต่อครับผม โดนนะ โดนนะ โดนสิครับ โดนสิครับ ช่อนน้อยนะครับ โอ้โห บัดนี้ หลุดเลย ขาดเลย โอ้ บ่ขาด โอ้ย โดน้อย ไอ้โด ว่ามันปลาช่อน โอ้ ขาดแล้วเนาะ ลูกดอกขาดแล้วเนาะ ไอ้โดเล็ก เข้าแก้มพอดี สองแต้มแล้วพี่น้อง มื้อนี้ กับปลาโดน้อย <laughs> ครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้ปลาชะโดสองโตนะครับผม ตัวหนึ่งก็สิอยู่ประมาณ 2 โลกว่าๆ นะครับ 2 โล 5 อยู่ดอกนะครับ ตัวหนึ่งก็ตัวน้อยนะครับผม ปลาค่อตัวหนึ่งก็ยิงบ่เข้านะครับ <laughs> สงสัยมีของดีนะครับพี่น้อง ยาง 15 นะครับผม 15 รู 4 นะครับผม ตัด 13 นะครับ ปีก 55 นะครับ ชัก 70 นะครับ ยิงบ่ทะลุนะครับ บ่เข้านะครับพี่น้อง มันเป็นไปได้จังใดนะครับ พ่อลูกสองก็งงคือกันนะครับ ได้แต่เกล็ดขึ้นมานะครับ นี่ครับ ปืนศูนย์นะครับผม คลิปนี้ก็ขอลาพี่น้องไว้เพียงส่ำนี้นะครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผม มื้อหมานมื้อบ่นะครับพี่น้องนะครับ มื้อนี้ก็เอาเป็นคลิปสั้นๆ นะครับผม ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมครับผม ขอบคุณครับ ฝากกดติดตามด้วยเด้อครับพี่น้อง ไปแล้วครับ